พี่เก๋าครับ ปีที่แล้วนี้เราได้มาที่คิโลมอฟแล้ว
ครับ
นะครับ มาที่บ้านพี่เก๋านะครับ ปีนี้นะครับจะมีอะไรพัฒนาหรือมีสัตว์อะไรต่างๆ มากยิ่งขึ้นไหมครับ
ครับแน่นอนครับเพราะว่าเมื่อตอน 3 ปีที่แล้วเนี่ยคอนเซปต์ของ Kingdom of คือ The Complete Home of Reptile แต่ตอนนี้เราขยายวงของเราให้กว้างขึ้นเป็น The Complete Home of Exotic Pets
โอ้โห
เพราะฉะนั้นหมายความว่าสัตว์ Exotic ไม่ใช่แค่สัตว์เลื้อยคลานอย่างเดียว เรามีอะไรเพิ่มขึ้นมากมายเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับ โอ้ยเอาเดี๋ยวขยายความก่อนดีกว่า สัตว์ exotic หรือสัตว์แปลกเนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับเอา Exotic Pet นะครับถ้าอิงตามตำราของคณะสัตวแพทย์เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
Exotic Pet ก็คือสัตว์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สุนัขและแมวและไม่ใช่สัตว์ในภาคปศุสัตว์เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สุนัขและแมวและไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในภาคปศุสัตว์
ครับ อ้าวนี่
เพราะฉะนั้นในนี้จะมีอะไรอีกมากมายหรือไม่ได้จำกัดอยู่ที่สัตว์เลื้อยคลานอย่างเดียวเหมือนเมื่อ3 ปีที่แล้วละ
อ๋อแสดงว่ามันเป็นสัตว์อะไรก็ได้หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ปีกนะครับหรือ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่ใช่สุนัขและแมว
แมลงไม่มีกระดูกสันหลังก็ได้
เอาอย่างนี้เราเอาสัตว์ป่ามาเลี้ยงในป่าได้ไหมอ่ะ
อ๋อ คือพวกนี้ผมจะคัดเลือกแล้วว่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีชื่ออยู่ในพรบสัตว์ป่าคุ้มครองของไทยนะครับ
ครับ
หน้าตาอาจจะดูคล้ายสัตว์ป่าแต่กรมอุทยานมองว่าเหมาะที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงทางเลือกทดแทนการใช้สัตว์ป่าของไทยครับ
ครับแต่ถ้าอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือสัตว์ป่าบางชนิดสามารถเพาะพันธุ์และเลี้ยงได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
บางทีอ่าฮะ อ๋อใช่ตัวนั้นน่ะจะมีอยู่61ชนิดซึ่งทางการอนุญาตให้เพาะพันธุ์เพื่อค้าได้อยู่แล้วครับ
ครับผม สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ดูรายการวันนี้นะครับเราก็จะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเห็นงูเหลือมงูหลามสมัยนี้ทำไมเขาเลี้ยงได้เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงได้แล้วนะครับ
อ๋อเลี้ยงได้ สามารถจดทะเบียนฟาร์มแล้วก็สามารถโอนย้ายถ่ายอย่างถูกต้องได้แล้วนะครับคือสามารถเพาะพันธุ์ได้อย่างถูกต้องมีทำลักษณะแล้วก็มีการโอนมีการจดทะเบียนมีการฝังไมโครชิปหรือทำตำหนิต่างๆสามารถ
ครับผม ครับผม
เลี้ยงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นสัตว์ป่าของไทยก็ตามที
พี่เก๋าพี่ อย่างเรื่องเนี้ยพี่เก๋าคิดว่ายังไงสมมติเราเลี้ยงสัตว์โดยการเพาะพันธุ์นะครับสัตว์ต่างๆมันก็เกิดจากการเพาะพันธุ์ใช่ไหมครับมันอาจจะมีเขาเรียกว่าพัฒนาเป็นสัตว์เลี้ยงหมายถึงสีสันและลวดลายมันก็จะไม่เหมือนธรรมชาติแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมมองว่าพวกสัตว์แปลกๆที่ความหลากหลายทางพันธุกรรมของเราที่พบในป่าเนี่ยถ้าปล่อยไว้ถูกกำจัดแล้วหายไปในธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาออกมาจากป่าช่วยรักษาชีวิตเขาไว้แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เนี่ยกลายเป็นมูลค่าเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
อ่า อ่า อื ม ครับ
คือเราอาจจะชินกับเกษตรกรรมเชิงปริมาณแต่จริงๆแล้วสัตว์พวกนี้เนี่ยเป็นเกษตรกรรมเชิงคุณภาพคือเชิงมูลค่าเพิ่มนะครับซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้มากมายกับคนไทยได้เลยทีเดียวคนไทยเนี่ยมีพื้นฐานทางการปศุสัตว์มายาวนานแล้วนะครับทำได้ดีกว่าต่างชาติแน่นอนแต่
ครับ ครับ
ยึดติดกับการทำปริมาณและถูกทำไมไม่ลองเปลี่ยนแนวคิดทำให้แพงขึ้นทำน้อยๆแต่ได้จำนวนเงินมากๆน่าจะเหมาะสมกว่าครับ
อื ม ครับอย่างสายงูเหลือมงูหลามผมเนี่ยผมคิดว่าอีกหน่อยก็คงไม่มีใครเอาจากป่าแล้วเพราะว่าลูกเพาะอีกหน่อยออกมาก็ไม่กี่ตังค์เราจะไปเอาจากป่าไหมคือ
ถูกต้องครับ จะไปเสี่ยงทำไม
มันสัญชาตญาณมันก็ดูร้ายด้วย
ผมมองว่าอีกไม่นานไม่เกิน3ปี
ครับผม
ไม่เกิน2หรือ3ปีข้างหน้าจะไม่มีการตามจับผู้เลี้ยงงูหลามหรืองูเหลือมแล้ว
ครับ
วงเล็บที่เป็นมอฟนะครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเจองูหลามหรือเหลือม
ครับ
2-3 มอฟในป่า
ใช่ครับ
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยพอดูหน้าตาแล้วเนี่ยต่อให้จับปล่อยคืนสู่ป่าก็ตายแน่นอนนั่นคือมันมีดูจากหน้าตาก็รู้แล้วว่าเกิดจากฟาร์มเจ้าหน้าที่ก็ควรจะใช้ดุลพินิจในการไม่ต้องไปเสียเวลา
อืม ครับผม
ไม่ต้องไปเสียเวลาจับคนที่เลี้ยงสัตว์เป็นมอฟอีกต่อไปแล้วครับ
ครับผม มาวันนี้เราก็ได้รู้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์แปลกและสัตว์ป่าด้วยนะครับผมเรามาดูสัตว์บ้านพี่เก๋าก่อนเลยดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ ได้ครับเชิญเลยครับ
พี่เก๋าครับตู้นี้โอ้โหเรียกว่าจัดอย่างสวยงามเลย
เหมือนมันกินทีเล็กไปนะจริงแล้วไม่ใช่ครับจริงแล้วมันเป็นสัตว์ที่ไม่โหดเลยนะครับมันคือตุ๊กแกลายเสือดาว
นะครับผม มันกินทีเล็กไปไม่ใช่ใช่ไหมครับ ผมนึกว่ามันใหญ่กว่าทีเล็กนะเนี่ย
มันเป็นสัตว์เลี้ยงพื้นฐานครับ
<laughs> อ่าอ่า
สัตว์พวกนี้นี่
อ่า
จริงๆแล้วเป็นสัตว์ที่ตัวนุ่มนิ่มเลยนะครับตัวนี้สีอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูทีละตัวที่
อ่าครับผม ทีละตัวทีละตัว
มีสีแปลกๆนะครับระหว่างนี้เราคุยกันเกี่ยวรายละเอียดของพวกนี้ไปพวกนี้อาศัยอยู่ใน
นะครับ นะครับ
พื้นที่แห้งแล้งในเอเชียใต้นะครับคือพวก อัฟกานิสถานรวมไปถึงกลุ่มทาง
อืม เศร้า
โทษทีนะใช่ทางซาอุดีอาระเบียอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นพื้นที่ทางภูมิประเทศเขาเนี่ยจะอยู่เป็นโพรงหินโพรงไม้อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเขาจะสูญเสียการความสามารถในการปีนไต่ขึ้นที่สูงเพราะว่าภูมิประเทศของเขาไม่ได้เป็นที่สูงแต่อาศัย
ครับผม อืม ครับ ครับ
เท้าที่มีเล็บนิดนึงนะครับเกาะเกี่ยวของที่มีขรุขระนะครับแล้วก็ซ่อนตัวออกหากินกลางคืนเนื้อตัวนุ่มนิ่มแล้วด้วยความที่ว่าเขา
ครับ อืม ครับผม
ไม่สามารถ จะหากินได้ ทุกวี่ทุกวันเขาก็เลยจำเป็นต้องสะสม
ครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อาหารนะครับ ไว้ที่ส่วนหางของเขาเหมือนหัวแครอทนะครับ
อืม
นี่คือลักษณะของเขา เวลาเจอศัตรูเนี่ยหนีอย่างเดียวครับเพราะเขาไม่มีอาวุธในธรรมชาติเลย
อืมเนี่ย
นะครับ
แสดงว่าที่ซาอุที่อะไรนี้ไม่มีศัตรูเลยใช่ไหมฮะ
คือทะเลทรายเนี่ยคงโล่งๆอะครับแล้วก็เขาอาศัยวิธีหากินกลางคืนนะครับหากินกลางคืนก็
ครับ อืม
แต่สีสันพวกเนี้ย เกิดขึ้นจากสถานที่เลี้ยงนะครับเดี๋ยวยังไงลองอินเสิร์ตดูหางเขานะครับดู
ครับผม ก็แสดงว่าในธรรมชาติมันไม่มีสีนี้
ไม่มีพวกนี้ในที่เห็นที่เอามาแสดงให้ดูเนี่ยในธรรมชาติไม่มีสีที่เป็น
ครับผมเกิดจาก
wild morph เลยแม้แต่สีสันเดียว
ครับอย่างนี้เห็นเราเห็นหางอ้วนๆอย่างนี้แสดงว่าเวลาเราเลือกนี่เราก็เลือกหางอ้วนๆก็จะดีสิครับ
นะครับ ไขมัน ดีสิครับเพราะว่าพวกนี้แสดงว่ากินเก่งแล้วก็มีสะสมเยอะ
อ่า อ่า อ่าครับ
ถ้าตัวไหนที่กินไม่เก่งหางก็จะเล็ก
ใช่ครับใช่ครับอืม
สังเกต ที่นี่ก็จะหางใหญ่แทบทุกตัวครับเดี๋ยว
ครับผม
ระหว่างที่ ดูเราที่นี่เราสามารถเพาะพันธุ์ได้แล้วด้วยนะครับแล้วก็รูปแบบหลายคนบอกมองว่าพื้นทรายนี่ทำความสะอาดยังไงวิธีการทำความสะอาดเนี่ยจะง่ายๆเลยนะครับจะบอกเราจะเอาตะแกรงแบบนี้มา
ครับ ครับ อ่าฮะ โอ้โห
บางคนแบบปูเลี้ยงแล้วก็ปู กระดาษหนังสือพิมพ์ก็อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่เพราะว่าอึเขาค่อนข้างเหม็นแต่เราทำอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
จะมี อึของเขา
ทรายเกาะด้วย
ติดเรียบร้อยเก็บทิ้งได้เลยง่ายมากในการทำความสะอาดเพราะฉะนั้นก็จะมีทรายหลุดมาแค่นิดเดียวกว่าทรายจะหมดเนี่ยใช้กันจนเพลินเลยทีเดียว
ครับผม อืมอืม โอ้โหดีครับดีครับ
เพราะฉะนั้นซื้อ substrate ที่แพงๆมาใช้ได้เลยแล้วก็ร่อนออกเก็บเฉพาะอึทิ้งนะครับง่ายเลย
อืม ครับ อืม ก็ไม่ได้เลี้ยงยากอย่างที่หลายๆคนคิด
ก็ไม่ได้เลี้ยงยากเลยปีที่เราปีหนึ่งเนี่ย จะไข่ ครอกละ2 ฟองนะครับแล้วก็ ปีหนึ่ง4 ครอกก็คือได้ลูกตุ๊กแก8 ตัวสบายๆครับที่นี่ทำตลอดปีที่แล้วนี่ได้ลูกตุ๊กแกหลายสิบตัวเลยเลี้ยงสนุกสนุกนะครับ
ครับผมโอ้โหเรียกว่าตอนนี้ก็ได้รู้จักตุ๊กแกนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับเดี๋ยวเราไปดูสัตว์อื่นครับ
เดี๋ยว
บริษัท One Point Service Center จำกัด ศูนย์จำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อ พร้อมอะไหล่และโครงแอร์ โดยรับติดตั้งซ่อมแอร์แบบครบวงจรโดยทีมช่างที่มีประสบการณ์ และนอกจากนั้นบริษัท One Point Service Center จำกัด ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นจำหน่ายทุกยี่ห้อ และเครื่องกรองน้ำพร้อมติดตั้ง และกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงคอยให้บริการ สนใจติดต่อ 0802112112 0863761155 ทุกเครื่องการันตีมีปัญหาบริการฟรี บริษัท One Point Service Center จำกัด ไม่แพงอย่างที่คิด โปรโมชั่นพิเศษสุดล้างแอร์กับเราบริษัท One Point Service Center จำกัด วันนี้ล้างแอร์แถมเติมน้ำยาฟรีไม่อั้น รับประกันงานซ่อมบริการดีๆจากเรา บริษัท One Point Service Center จำกัด โทร 0863761155 ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 61155 รับสมัครหัวหน้าช่างแอร์เพศชายหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ รับสมัครผู้ช่วยช่างแอร์เพศชายหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ ทุกตำแหน่งมีสวัสดิการและค่าล่วงเวลาสนใจติดต่อ 0863761155 0802112112
ครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับพี่เก๋า Killer Mob นะครับพี่เก๋าครับหลังจากเราดูตุ๊กแกเสือดาวไปแล้วนะครับผมสัตว์ตัวต่อไปพี่เก๋าจะพาไปชมตัวอะไรดีครับ
ก็เมื่อกี้นี่ยังเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่
ครับผม
เอ๊ะหลุดออกจากคอนเซปต์ The Complete Home of Reptile ได้ยังไงมันเป็น Complete Home of Exotic Pets นะครับอันนี้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำละไม่ใช่ reptile ละตัวนี้เป็นกบที่เป็นลูกครึ่งระหว่าง
ครับผม ครับ
Suriname Horned Frog กับ Argentina Horned Frog เรียกว่า Butterfly Horned Frog
ครับ ครับผม
แล้วเรายังมี Albino Argentina Horned Frog แล้วก็ยังมี
ครับผม
Budget Frog แล้วก็มี
ครับ
AF คือ African Bull Frog นะครับซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่เรามีอยู่
ครับผม ไอตัวนี้จับออกมาเล่นได้ไหมครับ
ตัวนี้จริงๆเราไม่เหมาะที่จะจับออกมาเล่น เพราะว่าที่มือของเราอาจจะมีไขมันนะครับ
ครับผม
เราไปอุดรูหายใจเขาก็ไม่ดีกบนี้จริง
อืม
ๆ แล้วไม่เหมาะที่จะเอามา จับเล่น
จับเล่นเลย
เพราะว่าเขาเป็นนักล่า แต่นักล่าที่ขี้เกียจที่สุดเลย
อ่า อืม
ก็คืออยู่เฉยๆพอเราเอาอะไรมาเคลื่อนไหวอยู่ตรงข้างหน้านะครับ เดี๋ยว ลองดูเถอะ เผลอๆ
มีการ
จะมีการตอบสนอง
แง บขึ้นมาบ้าง
กับสิ่งที่เคลื่อนไหวนะครับ
คือแสดงว่าเราเลี้ยงนี้เราก็ต้องรู้จักพฤติกรรมของเขา
ต้องรู้จักไม่ใช่ว่า
นะครับ
จะไม่ตัวนี้แสดงว่าไม่หิว
ไม่หิวนะครับ
ถ้าหิวเนี่ยงับกระชอนไปแล้ว
ก็คือกบโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นนักล่าที่ซุ่มนิ่ง
ครับ ดู ใช่เป็นนักล่าที่ขี้เกียจมากก็คือรอเหยื่อผ่านมาแล้วก็งับใส่ปากแค่นั้นเองแล้วอยู่เฉยๆ
นะครับผม งับใส่ปากนะครับอันนี้กบที่พี่เก่าเลี้ยงเนี่ยมันรับประทานอะไรบ้างครับเนี่ย
รับประทานก็ทุกอย่างที่เล็กกว่าปากเขาอะครับ ก็คือเช่น
อ่า
ลูกหนูแดง
ครับ
มีหนอนยักษ์นะครับ
ครับผม
แล้วบางทีเราก็ให้เศษหนูที่แบบว่าที่มีขนติดด้วยอะไรเงี้ยครับบางที
นะฮะ ครับ อืม
เนื้อไก่
ครับ
ลูกปลา คือเอาไว้ เราลองจินตนาการดูว่าในป่าอเมซอนป่าดิบชื้น
อ่า
จะมีสัตว์ประเภทไหนหลงทางผ่านมาผ่านหน้ากบพวกนี้บ้าง
อืม โดยมันอาจจะกินพวกเดียวกันเองด้วยที่เล็กกว่า
ใช่ครับจิ้งหรีดเราก็ให้ได้แมลงเล็กๆเราก็ให้ได้หนอนเราก็ให้ได้นะครับ
อ่า อ่า พี่เก๋าครับอย่างผมเห็นเด็กๆเนี่ยที่เขาเอาไปเลี้ยงแล้วเขามาจับเล่นอย่างนี้แสดงว่าเป็นการเลี้ยงที่ไม่ค่อยถูกต้องไม่ค่อยเหมาะสม
ก็ไม่ค่อยเหมาะสมครับไม่เหมาะสมเพอพลาดพลั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกบเล็กๆเนี่ยยังกระโดดได้อยู่
กระโดดได้ปุ๊บ
ทำตกไปก็ช้ำพวกนี้เนี่ยวัยนี้จะไม่ค่อยโดดละแต่ถ้ากบวัยเล็กๆที่ซื้อขายกันเนี่ยยัง
ก็ อ่า แต่ถ้าอย่างนี้ถ้าตกไปนี่ความสูงนี่เท่ากับคนตกตึกเป็นสิบสิบชั้นเหมือนกัน
โอ้โห ใช่ครับอันนี้ถึงชีวิตแน่นอนถึงชีวิตแน่
อ่า อาจจะท้องแตกตายได้นะครับผม
ใช่ครับและอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ดูคือมี budget frog นะครับ ตัวนี้ Budget ที่หมายความว่าแปลว่างบประมาณอะไรจริงก็ไม่ใช่คนค้นพบชื่อ
โอ้โหนี่
Budgett นะ Budgett's frog ตัวนี้จะปลอมตัวให้เหมือนหิน
อ่าฮะอ่า ฮะ โอ้โห
ปลอมตัวเหมือนหินนะครับลองดู เดี๋ยวก็ชมภาพ insert นะครับเพราะหน้าตาเราคงจะไม่แปลก
อืม
พอ
<laughs> อ๋อ
ตัวนี้นี่หยิบหินออกตัวนี้นี่จะกินเก่งเหมือนกบอาร์เจนตินา horned frog แต่อาศัยอยู่ในลำธารตื้นๆแล้วก็ปลอมตัวเหมือนหินแม่น้ำก็เลยเป็นแบน
อื ม มันหิน หน้าตามันแอบแบลดีนะฮะ
หน้าตาแอ๊บแบ๊วแต่กินโหดเหมือนอาร์เจนตินา horned frog
<laughs> ใหญ่ไหมอ่ะไซส์เนี้ยไอตัวเนี้ยไม่ใหญ่นะฮะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับไม่ใหญ่มากครับไม่ถึงฝ่ามือครับเล็กกว่าอาร์เจนตินา
อืม อืม
horned frog เยอะเลย
ครับผม
แต่อยู่ถิ่นเดียวกันกับอาร์เจนตินา horned frog
อ๋อ
ตอนนี้นะครับตัวนี้ African bullfrog นะครับเป็นกบที่โตเต็มที่เนี่ยจะมีน้ำหนักตัวมากที่สุดในโลก แต่ตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ
อ่า ยังเด็กอยู่
พี่เก่งครับเรามาพูดถึงเรื่องน้ำหนักตัวมากที่สุดในโลกพี่เก่งเชื่อไหมว่าบ้านนี้ก็เลี้ยงแมงมุมสายพันธุ์ที่มีน้ำหนักตัวมากที่สุดในโลกเหมือนกัน
แมงมุมเนี่ยเหรอครับ
แมงมุมครับนี่แหละครับอยู่ตรงหน้านี่เลยคือ
อ่า อยู่ตรงหน้านี้เลย
Goliath Bird Eater
อ่าเดี๋ยวไอโกไลแอดเนี่ยผมได้ยินมาว่ามันกินนก
แมงมุมกินนก ใช่ครับแต่นกฮัมมิงเบิร์ดนะ
อ่า นกฮัมมิงเบิร์ดโอ้ผมนึกว่านกอินทรีโอ้โหไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ครับ ทุกวันนี้อาหารของเขาให้ลูกหนูแดง
อ่ะ ครับผม
ลูกหนูแดงตัวขนาดนี้ทิ้งลงไปสัปดาห์ละหนึ่งตัวนะ
ครับ
หายไปเลยคือเขาลักษณะการกินของแมงมุมพวกนี้คือจะปล่อยของเหลวจากตัวออกเป็นกรดแล้วก็ละลายเนื้อเยื่อ
อืม
แล้วก็กลืนเข้าไปนั่นหมายความเขากินเหยื่อทั้งเป็น
ครับ
เหยื่อที่ยังไม่ตายเหยื่อจะเห็นตัวเองถูกย่อยไป
โอ
เรื่อยๆด้วยนะครับ
้ เดี๋ยวพี่เก๋าแล้วเราถ้าเราเลี้ยงอย่างนี้เราไม่บาปเหรอพี่เก๋า
แหมเรื่องเหล่านี้ถ้าเราไม่ให้อาหารเราก็บาปเหมือนกัน
ครับอ่า
ถูกไหมครับคือเราจะไปบังคับแมงมุมซึ่งเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์กินของเป็นให้กินของตายมันเป็นไปไม่ได้
ครับ ครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ
อันนี้คือวัฏจักรของชีวิตนี่คือธรรมชาตินะครับ
อ่า ครับอ่า
เหมือนกับทุกวันเนี่ยเราบอกว่าเรากินผักเราไม่บาปแต่อย่าลืมไปว่าผักก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเพียงแต่ว่า
อืม
ผักตะโกนร้องขอชีวิตไม่ได้แค่นั้นเองจริงๆก็ผักอาจจะรู้สึกเจ็บก็ได้
ไม่ได้ อ่าฮะ แต่ถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติน้องๆคิดจะมาเลี้ยงแล้วบอกว่าอุ้ยต้องให้ของเป็นนี้ก็อย่าไปเลี้ยงมันเลยอย่าเลี้ยงนะฮะ
ก็อย่าเลี้ยงครับถ้าเราให้เขาเต็มที่ไม่ได้ก็อย่าเลี้ยง
อ่าฮะ
เอาไว้ดูตามงานจัดแสดงอะไรที่เขา
แล้วถ้าอยากเลี้ยงอะฮะมีเขาเรียกว่าอะไรมี ทำอย่างอื่นได้ไหมอย่างเช่นเราใช้หนูแช่ได้ไหมฮะ
ไม่ค่อยกินครับพวกนี้แมงมุมจะจับสัญญาณความสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็ไปตามแรงสั่นสะเทือนเป็นหลักนะครับ
ไม่ค่อยกิน อื ม ครับผม
นอกจาก Goliath Bird Eater เรายังมีแมงมุมทั้ง พวกจากอเมซอนอีกมากมายเลยพวกนี้ก็แมงมุมจากอเมซอนนะครับยังมีทารันทูล่าในไซส์อื่นๆสีแปลกๆอีกมากมายอีก10กว่าชนิด
ครับผม ครับ ครับผม
ที่เลี้ยงอยู่ในบ้านเห็นไหมหลุดออกมาจาก reptile ไกลเลย
เล็บทายอ่า
มาถึงจากสัตว์เลื้อยคลานมาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็มาเป็นแมลง
อ่า ครับผม อ่า
เป็นแมงมุมนะครับ
เป็นแมงนะฮะ
จากนั้นเรามีปูด้วย
มีปูด้วย
ไปดูปูกันไหม
เดี๋ยวเราไปดูปูกับแมงมุม
ครับ
ในอีกห้องหนึ่ง พี่เก๋าแล้วอย่างนี้อย่างเราเลี้ยงแมงมุมเนี่ยพี่เก๋าบอกว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายของ exotic นะครับ
จริงๆครับ
เพราะว่าหนึ่งจับเล่นไม่ได้ใช่ไหมฮะสองก็มีพิษด้วยแล้วเตะขนด้วย
คือไม่รู้จะเลี้ยง ใช่แล้วครับผม ใช่ครับ
คนที่แพ้นี่อาจจะคันถึง เกาเกากันขยเยอว่างั้นเถอะนะ
เกาคันขยเยอวิธีโดนเวลาโดนแก้ไขกันง่ายๆนะครับถ้าเริ่มรู้สึกว่าจะเริ่มโดนเนี่ยสกอตเทปครับ
ครับ
แปะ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 เลยครับเพราะว่าขนจะได้ติดสกอตเทปไว้แล้วก็ล้างตัวซะ
อืม ครับ อย่างนี้เราไม่มีแมงมุมอย่างที่จับเล่นได้แล้วอย่างจับเล่นได้เรามีบ้างไหมอ่ะ
ตัวนี้ต้องถ่าย รูปก่อน มีครับมี
มีครับ
พี่เองอาจจะเคยเห็นรายการ The Face
The Face ครับ
ที่เอาแมงมุมมาเกาะหน้าจริงแล้วผมไม่แนะนำนะเอามาไต่ตามตัวเนี่ยโอเคแต่ก่อนหน้ากลัวขนเข้าตาแค่นั้นเองจะออกยาก
ใช่ อ่า อ่าฮะ โอ้ แต่ก็
มาดูตัวนั้นไหมเชื่องเล่นได้
อย่างว่าแบบมืออาชีพต้องทำได้ทุกอย่างใช่ไหมฮะ
มืออาชีพทำได้ต้องทำได้ทุกอย่าง ตัวที่
คือ
The Face เอามาใช้นี่ตัวนี้ครับชิเลียน
อ่า โอ
โร้ซี่ครับโรซี่ชิเลียน
โรซี่นะฮะ
ตัวนี้ที่เห็นกระโหลกอยู่นี่ไม่ใช่ว่าเขากินกระโหลกนะแต่งตัวเอาสวยเฉยๆครับ
ถึงตัวสวย
เดี๋ยวพี่เก่งถือได้เลยตัวนี้
ครับผม
เชื่องมากเชื่องมาก
ครับผม ก็แสดงว่า
คือเชื่องโดยธรรมชาติ
อย่างโรซี่เนี่ยก็คือถ้าน้องๆมือใหม่ๆก็เล่นได้
เล่นได้เห
เหมาะเลย
มาะสำหรับเริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพี่เก่งรู้เลยว่าเชื่องขนาดไหน
ครับผม อ่า
เห็นไหมครับขนก็ไม่เตะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ทำอะไรครับตอนนี้
อ๋อ
ผมรับประกัน
เวลาเราจับนี่เราก็ใช้จับไล่มันขึ้นมาเนาะ
ก็เนี่ยแค่เนี้ย เก่งจะเห็นไหมครับพี่เก่งก็เป็น The Face ได้แต่ผมไม่แนะนำให้ก่อนหน้าเพราะว่ากลัวขนเผอิญเกิดสมมติว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดเขาเตะขนแล้วเข้าตาเนี่ยจะลำบากแต่สังเกตดูว่าเขานิ่งแมงมุมเนี่ยเวลาจะกัดเขาจะยกเท้าหน้าขู่อันนี้ก็ไม่ยกเท้าหน้า
เฟสได้ อ่า ครับ ครับ
แล้วเวลาเตะขนเนี่ยจะใช้ขาหลังในการเตะขนก็ไม่เตะขนเห็นไหมครับนี่เป็นแมงมุมที่สามารถเอามาขึ้นมือได้ถ้าเราเข้าใจคือเข้าใจจังหวะแล้วก็นิสัยของเขาแต่พื้นฐานเขาไม่ถ้าเขาไม่จวนตัวจริงๆเขาไม่ทำร้ายใครเลยนะตัวนี้เป็นโรซี่แมงมุมตัวแรกสำหรับทุกคน
อืม ครับ อืม ครับผม อืมเยี่ยมมากๆเลยน่ารักมากเลย
จับเล่นได้ น่ารักนะ
อ่าฮะ
ขนาดนี่เป็นการจับครั้งแรกๆเลยหรือเปล่าครับแมงมุม
ก็ได้ครับ
หลายครั้งอยู่
หลายครั้งอยู่ครับแต่เป็นครั้งแรกของ Killer Mob ครับ
อ๋อครับ นี่ยังไวอยู่เลยตัวเนี้ยโตขึ้นจะเป็นสีแดง
อ่า
แล้วก็นี่คือสิ่งที่ตอกย้ำว่า Chilean Rosy เนี่ย เป็นสัตว์เลี้ยงโดยแท้แล้วเขาผสมพันธุ์จนได้ morph อันนี้เรียกว่า morph
อืม
red Chilean Rosy ก็คือว่าโตขึ้นจะกลายเป็นสีแดง
ก็คือไม่มีในธรรมชาติแน่นอน
ไม่มีในธรรมชาติแล้ว สังเกตว่าตอนนี้ Exotic Pet พัฒนาถึงขั้นแมงมุมยังมี morph
อืมก็คือผมว่าอะไร
นะครับ
ทั้งหลายที่เขานิยมเลี้ยงอ่ะก็มีการพัฒนาให้มากมากยิ่งขึ้นไป
ทันทีที่เราเห็น morph แสดงว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงเต็มตัวแล้ว
อ่า แสดงว่าอย่างนี้มันก็ไม่มีโอกาสสูญพันธุ์ในธรรมชาติเลยสิครับ
ไม่มีโอกาสแล้วครับ เพราะทุกตัวที่เราเห็นเนี่ยเพาะพันธุ์ในสถานที่เลี้ยงหมดแล้วครับ
อ่า พอเราเพาะพันธุ์ในสถานที่เลี้ยงแล้วเราก็ไม่มีการนำเอาจากธรรมชาติมาใช้
ไม่ต้องไปยุ่งเพราะว่าในธรรมชาติปรับตัวยาก
อ่า
นะครับ
เลี้ยงมาก็ตายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับดุร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ดูร้ายด้วย
เรามาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งอะไรเนี่ย
อ่า
สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเหมือนกัน ตัวนี้เป็นปูครับ
อืม พี่เก๋าปูพี่ยังเลี้ยงเหรอฮะ
<laughs> The Complete Home of Exotic Pets นะครับ
อ่า
ปูครับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ตัวนี้ปูน้ำตกมาจากพม่าครับ
ครับ อืม
แล้วอยู่เชียงใหม่เราก็มีโอกาสได้ของอะไรแปลกๆตัวนี้แปลก้ดีครับ
โอ
สีแดงสวยเลยเห็นไหมครับ
ก็กินกินง่าย
โอ้กินหนอนกินเศษเนื้อกิน
อ่า
คือว่าไอ้ปูเนี่ยโดยธรรมชาติเขาเล็มไคล กินเศษอาหารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่เป็นเศษอาหาร
อืม ครับผม
เลี้ยงง่ายๆครับ
อ่า
พี่เองอยากลองเลี้ยงดูไหม
อยากลองเลี้ยงอีก
ไม่อยากลองเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมจัดให้เอาหนอนแย่ใส่ปากก็กินเลย
ครับผม
แม่บ้านชอบ
ที่บ้านชอบเลย ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาดูสัตว์ส่วนหนึ่งของ Killer Mob
เป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนเล็กๆ
ยังไปไม่สุด
แต่รายการบ้านงูยิ้มของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีสัตว์เลี้ยงหรือมีสถานที่อยากให้พี่เก่งไปพูดคุยเหมือนพี่เก๋า
ยังไม่ถึงครึ่งทาง ครับ
Killer Mob นะฮะติดต่อพี่เก่งมาได้ทาง Facebook บ้านงูยิ้มนะครับหรือดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube บ้านงูยิ้มนะครับวันนี้พี่เก่งกับพี่เก๋านะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่สัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่นี่
ไปเดินเที่ยวต่อ
ไปเดินเที่ยวต่อนะครับยังมีสัตว์มากมายจาก
นะครับ
Killer Mob อีกนะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
พบใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ